ความจริงของการเป็นเด็กยุค เก้าสิบ เราเป็นเด็กซน แต่ก็ยังมีความเคารพผู้อื่น เราเป็นรุ่นสุดท้ายที่เติบโตมาโดยไม่มีโซเชียลมีเดีย เราเล่นนอกบ้านตั้งแต่เช้าจรดค่ำนี่คือเวลาที่เราจะได้กลับบ้าน ไม่มีโทรศัพท์ให้พ่อแม่โทรตาม เราดูทีวีหรือวิดีโอที่มี ไม่ได้เลือกดูอะไรก็ได้เหมือนทุกวันนี้ เราใช้จินตนาการและสร้างเกมจากอะไรก็ตามที่เรามี แฟชั่นของเราก็เท่สุดๆ เราแค่ไปเคาะประตูบ้านเพื่อน แล้วรอดูว่าเขาอยู่ไหม เรามีปาร์ตี้นอนค้างที่บ้านเพื่อนกันบ่อยๆ ชีวิตเต็มไปด้วยสีสัน ปาร์ตี้ไม่จำเป็นต้องหรูหรือแพง อาหารนอกบ้านหรือของกินเล่น คือของขวัญไม่ใช่เรื่องปกติ รูปภาพไม่ต้องเป๊ะเหมือนในอินสตาแกรมเราสนุกกับเพื่อนๆ โดยไม่มีเทคโนโลยีมารบกวน ไม่ค่อยมีใครพูดถึงปัญหาเรื่องสุขภาพจิต เราแค่ถูกบอกว่าอย่าอ่อนแอไปหน่อยเลย เราเป็นรุ่นสุดท้ายที่เห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิต